สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแหล่แดนไกลนะคะ สวัสดีวันจันทร์วันทำงานของทุกๆคนนะคะ แต่สาวแหล่บ่ได้ทำงานหรอกค่ะ เพราะว่าต้องรอพบคุณหมอนะคะ พรุ่งนี้ คุณหมอต้องมาเช็คสภาพอาการของเราก่อน ว่าเราเป็นยังไงบ้าง เข้ายาได้ กินยาเข้ายาได้ขนาดไหนแล้ว <laughs> คนไข้ VIP นะคะ คุณหมอต้องมาเจอตัวที่บ้านเท่านั้น ขี้คร้านเดินทางนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนนะคะ ต้องรอพบแพทย์ค่ะ เอาบรรยากาศยามเช้าๆ มาให้ชม หมอกลงหนามากพี่น้อง หมอกลงหลายหลาย เปียกหมดนี่ เย็นหมดหูดอกหูดัง โอ้ย มือถือ เห็นไหมคะ บรรยากาศมาให้ชมนะคะ บ้านภูกระดึงเด้นี่ ผู้ใดอยากมาเที่ยวภูกระดึงก็มาเด้อ พูน รถขนฟืนข่อยหงายปังลางอยู่ ข่อยไปยกฟืนมาบางอย่างนี่ เด้งตึ้งขึ้นโลด ดีนะบ่ฟาดหน้าผาก เอาบรรยากาศที่ฟาร์มของสาวแหล่แดนไกลมาให้ชมนะคะ มองไม่เห็นแบ้เลยค่ะ แบ้อยู่เขานู้นมองไม่เห็นแบ้เลย ไม่รู้มันจะเห็นกันไหมเนี่ย พู้นแหล้ว ภาษาไทยก็พอกระเทินพี่น้องเอ้ย ภาษาอังกฤษก็แฮงปึกๆอยู่ นี่นะคะ เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เช้านี้ที่ฟาร์มสาวแหล่แดนไกลนะคะ อุ้ย หมอกหนาๆ เห็นไหมคะ เย็นมาก จักองศาเนี่ยบ่ฮู้ ฮู้แต่ควันออกปากแล้ว ฮู้แต่ว่าควันออกปาก พระอาทิตย์สวยไหมคะ เหมือนไข่ดาวเลยเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศเย็นๆมาฝากค่ะ เราได้เวลาทำ ปีนี้สิเฮ็ดฝั่งนี้นะคะ ปีนี้สิเฮ็ดอยู่ฝั่งนี้ ปีหน้าเฮาเฮ็ดอยู่ฝั่งนั้น เราต้องสลับฝั่งเฮ็ด ทุกปีเราต้องสลับไปสลับมานะคะ เราจะไม่ทำที่เดิมนะคะ ปีนี้ก็จะปลูกเฮเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเขาทางพุ้นสิปลูกแคโนลาค่ะ โอ้ย อากาศที่เมืองไทยเราเป็นยังไงบ้างเนาะ เป็นยังไงนะอยู่บ้านเฮาพี่น้อง ฝนตกหรือว่าฮ้อนหรือว่าหนาว บ่ได้เบิ่งข่าวโทรทัศน์อิหยังเลยเด้ ข้อยก็ได้ โอ้ย ไปเบิ่งอันช่องหลังบ้านท่านทนายเนาะ มีแต่เห็ด ข้อยละเอามาฝันว่าเจ้าของได้เห็ดหลาย เบิ่งว่าเขาเก็บเห็ดนั่นล่ะ ก็เลยเอามาฝัน อันทางนี้ก็เริ่มสิออกคือกันแล้วค่ะเด้อ เดือนหน้ามั้ง เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ ทางนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงคลิปให้ดูนะคะ วิธีการเก็บเห็ดเผาะของสาวแหล่แดนไกลนะคะ กับเห็ดปวกตาบนะคะ ทางนี้ทางฟาร์มเราจะมีเห็ดปวกตาบขึ้นทุกๆ ปีนะคะ หอมหอม ป่นจี่ จี่ป่น จี่ละป่น ป่นละจี่ <laughs> ข้อยละว่าจั่งใดบุเนาะ มาเบิ่ง เอาหมากตะเวนมาให้เบิ่ง มันงาม หมากตะเวนจะงามมากในท่ามกลางสายหมอกค่ะ สวยมาก วันเหงาๆ ของอินทิรานะคะ ต้องอยู่กับคุณหมอ คุณหมอต้องมาหา เลยไม่ได้ไปไหนนะคะ ปล่อยโชเฟอร์ไปคนเดียวนะคะ โอ้ย ต้องอยู่คนเดียวตั้ง 10 วัน ตายแล้ว เหงาแย่เลย พูดแล้ว จักข้อยสิเว้าอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ข้อยก็มุงยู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 อยู่ โอ้ย หมอกตกใส่หัว ผิงไฟก่อน นี่นะคะ สาวแหล่แดนไกลดังไฟนะคะ อันนั้นกระดาษนะคะ กระดาษเอาไว้มาอ่อยไฟนะคะ ใช้แนวอ่อยไฟนะคะ อันนี้บ่แม่นลังเบียร์เด้อพี่น้อง กล่องกระดาษไว้อ่อยไฟ เปิดทุกสัดส่วนอณูของสาวแหล่แดนไกลนะคะ ไม่มีปิดบังนะคะ <coughs> โอเคนะคะ เอาจาก 5 นาทีก่อน ถึง 5 นาทีแล้วสาวแหล่ก็จะวางกึบเลยนะคะ โอ้ย นั่งก่อนเด้อพี่น้อง เมื่อย โอ้ย นั่งผิงไฟ สบายสบายยามเช้าของบ้านเรา เอาสาวแหล่ 5 นาทีแล้วก็สิวางกึบ อันเว้าเล่นนำแน่ พอได้มีเหื่อมีแฮง ผิงไฟดูหมอกยามเช้า โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ พากันอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุผู้สุคน ฮักแพงสุคนเด้อค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ อาทิตย์หน้าพุ้นวะ